โว้ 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 พอ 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 เฮ้ย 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 เอาไปไหน
นี่ นี่ เร็ว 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 ยิง ยิง เอ้ย เสร็จ โอ้ย จะยิงนกผม
มับ
จะยิงมันโดนปะเนี่ย โดนปะ
โว้ โว้ โว้
มาเร็ว ไป ดู ดู
มันปีนได้
อยู่นี่แหละ มันปีนได้ ตัวนี้เลย
โว้ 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 โว้
ระวัง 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 โอ้ย ไปแล้วนะ เอ้า ไปแล้วครับ ลุย
ปาด แน่นอนเหรอ รากอันนี้เป็นโพรงมาทั่ว นี่ นี่ นี่
ก็ไปได้อยู่ยอดนี่ หากิ้งนี่ลิงกับหมานั่นน่ะ
ข้างล่างก็หมา ข้างบนก็เหยี่ยว เดี๋ยวไม่ได้ เดี๋ยวไม่ได้
ล
ลงแล้ว ลงแล้ว ลงแล้ว
ขึ้นต้นนี้ ตัวเล็ก ตัวเล็กอยู่กับไอ้กุย ตีมันเนี่ย มันมีรูลงไปล่างนั่นน่ะ
เนี่ย ตรงนี้เนี่ย มันขุดตรงนี้
ตรงนั้นกันเนี่ย นี่แหละ ตรงมันเนี่ย ตรงไอ้กุยเนี่ย เดี๋ยว เออ ตรงนั้นแหละ
อ่ะ โดม โดมต่อ ไอ้โก
ไอ้โก
ไอ้เหี้ยโกงับหัวเลย